ปลาเราก็ยังไม่สุกนะทุกคน โอ้นี่ฝีมือผมเลยนะ ฝีมือผมเลยนะเนี่ย อันนี้คือบรรยากาศนะครับก็ สองสาม อี พี ที่แล้วนะครับเราก็มาที่นี่กันนะทุกคนปลาเราสุกแล้วนะครับผมกินได้นะครับเนี่ย ปลาใหญ่มากเนี่ยอืม นี่นะครับผมไมค์คาในเกาหลีนะครับก่อนจะไปชมคลิปนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok และ Facebook Fanpage นะทุกคนและถ้าเป็น YouTube นะครับฝากทุกคนกด subscribe กดรูปกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะทุกคนเราก็มาในป่าเช่นเคยนะครับก็วันนี้วันจันทร์นะเป็นวันแรงงานแห่งชาติเนาะที่เกาหลีก็หยุดนะครับวันนี้เราก็เลยนัดรวมตัวกันมาในป่าเช่นเคยนะทุกคนก็วันนี้แดดดีมากเลยนะครับอากาศร้อนนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีใครมาบ้างนะครับผมนะครับไอเพชรนะครับฉายาคือ
ตาปิดแต่ว่ากินได้ทั้งวัน
เออเออใช่ใช่ตาปิดแต่กินได้ทั้งวันนะไออันนี้นะครับตาปิดตั้งแต่ยังไม่ได้กินนะไอยุ่นหัวคุย ส่วนอันนี้พี่จ็อกเกอร์นะครับเคี้ยวไม่หยุดทั้งวันนะครับจ็อกเกอร์หันหน้ามาหน่อย เคี้ยวไม่หยุด
เอ้ยลองด่าเปล่า
นิดนิดหน่อย ก็ใช่อ่ะจ็อกเกอร์เคี้ยวไม่หยุดทั้งวันนะใช่ไหม แล้วก็นี่ฝั่งนู้นนะครับเนี่ย นี่นักร้องนะครับพี่ยาวนะพี่ยาวเนี่ย นี่ พี่กีพี่กี นี่พี่ตองนะครับช่างส่วนตัวของเรานะครับผมซ่อมได้ทุกอย่างเลยนะครับช่องคลอดก็ซ่อมได้นะครับเนี่ยพี่ตองอ่ะ พี่เฉิมนะพี่เฉิม เจ้าของรถนะครับนี่ ก็ฮะช่างดู จริงเหรอ ตอนตอนนี้กำลังซ่อมมอไซค์ให้อยู่นะครับเนี่ย ถ้าใครที่มอไซค์เสียก็มาเรียกใช้บริการได้นะครับแค่เบียร์ลังหนึ่งก็พอนะครับ นู่นนะครับแล้วก็พี่บอยนะครับพี่บอย วันนี้เราก็มากันเยอะนะครับผมเอาไงพี่บอยไม่เห็นกินอะไรเลย โอ้นี่วันนี้เรามากันนะ แล้วก็มีเบ็ด นี่เราวาง เราใช้อาหารปลานะครับวันนี้ก็มาที่ที่เดิมนะที่เดิม นี่ บรรยากาศดีมากนะครับ นี่แล้วก็เรามีปลาด้วยนะครับนี่นี่ปลาตัวใหญ่มาก ไอเพชรลองดิ ยับเยอะยับเยอะ
啊，个都咱来从那注意。哎呀，那在那应该呀。
อ่าพี่จอนร้องเพลงหน่อยดินักร้องอ่ะ
ใช่ยังอ่ะ
นี่วันนี้เรามา ในป่าเช่นเคยนะครับ ไม่ชอบอยู่ห้องกันนะครับผมชอบอยู่ในป่ากันนะครับเพราะว่าเราเป็นคนป่านะครับใช่ไหมเพชร เพราะว่าเราเป็นคนดอยใช่ไหมเราก็เลยชอบอยู่แต่ในป่าใช่ไหม เราไม่ชอบอยู่ในห้องหรูๆนะดีๆไม่ชอบนะผม นี่ไอพริกไอพริกขี้ยาไอพริกขี้ยา หูเราก็มีนะครับ แต่ว่าเราชอบกินหูพี่จอนมากกว่านะที่จริงอ่ะ
มีมา
จะหั่นให้ใช่ไหม
เออนี่ปัดให้
นี่นะครับปลาเราก็ยังไม่สุกนะทุกคนโอ้นี่ฝีมือผมเลยนะ ฝีมือผมเลยนะเนี่ย ไหมเออหมายถึงการถ่ายนะไม่ใช่ปลา เย้ เพลงอาข่านะเพลงอาข่า อากาศดีนะวันนี้อากาศดีมากทุกคน อันนี้คือบรรยากาศนะครับก็สองสาม อี พี ที่แล้วนะครับเราก็มาที่นี่กันนะทุกคนเยเตี้ยท่านไหนไม่เชื่อไม่น่านะหานี่จะได้ไงนะมาเชื่อนี่
有钱那么钱人家嘞？
ชกอาตาตาละนี่จะได้จะไปแม่แล้วเนาะ
呵，侬嘛买了呵，侬嘛买么我俺也做么呀？
อ๋อ
侬嘛没没没没没给人家点补，啊，那么子那个，
อะไรจูเบ้มาเว้ย
啊，那做的，
ฮัลโหลอะไรจูอ่ะ
我做的在那。
มาจ้องมาจ้องเฮ้ยไงพี่ใจเจ้พี่ใจตัวจ้องมั้งกะ
谁面？
อ่าไม่เสียเจ้
哎，阿蒙啊，
อ่า
进来啊，不补加了有钱。
เว้ยอีญวนเนี่ยเยอะนะอีญวนบ้าอยู่ดูเอาลูลูจ้าอ่ะเธอเธอไหนที่ที่อยู่เนี่ยอ่ะจริงๆอ๋อ要吃要多加啊嘞，แบบชายนี่จ้าอ่ะเลยเออดูดูละละจ้าอ่ะจ้าอ่ะ
อย่าบอกคือ这咋没得的啊？
อย่าเนี่ยพยาพี่เมเล่ยังไงสิวเลยนะ我我买不着
没七八做谁老三让你们呢？
ไม่จะไปดูว่าหัวใจอยู่ตรงไหนแล้วก็ถึงไม่ได้โจในโจเซ่
หัวใจผมไม่มีนะให้คนอื่นไปแล้ว
ให้คนอื่นไปแล้ว
อืม
นี่
ให้ใครอ่ะ
อ่ะยังไม่เอาคืนเลยเดี๋ยวจะไปเอาคืนอยู่
อย่างนี้ก็ได้เหรอไม่ต้องแจ้งตำรวจไหมหนึ่งเออหนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะ
ไม่ต้องแจ้งหรอก เอางั้นเลยแต่ชนแล้วไหมอ่ะ
ไอ้เพชรไปตัดอะไรอย่างนั้นน่ะนี่นะครับวันนี้เรามีทุกอย่างนะทั้งช่างซ่อมมอไซค์ทั้งช่างตัดผมนะครับนี่เป็นได้ทุกอย่างเลยนะครับพี่ตูนช่างตัดผมช่างมอไซค์ได้หมดนะไอ้เพชรเอาจิบะตัวเย็นอ่ะจิสุดท้ายไอ้เพชรอ่ะนี่ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้กลับกันนะผมนี่นะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่กันนะครับยังไม่ได้กลับกันเลยนะครับทุกคนพี่กีเป็นได้ทุกอย่างนะช่างมอไซค์ช่างตัดผมนะนี่
ช่างมันด้วยเป็นได้เลยช่างมันอ่ะ
ช่างมันอ๋อมัน
ตัดไปตัดมาอ่ะตัดไปตัดมาเฮียไม่ไม่เข้าทรงว่ะช่างมันแม่งช่างแม่ง
อ๋อ
<laughs> ตัดเลย
สกีเฮเลยใช่ไหม
ฮะ
นี่เครื่องมือพร้อมทุกอย่างนะโอ้สีสันโอ้โหนี่มาตัดผมหรือว่ามามาโปรโมทสีวะเนี่ยไอ้เพชรเทยังแต่เทจะมาเพียวหน่อยเว้ยโอ้ใครซื้อเนี่ยพี่กี้ของของใครเนี่ยนี่ครับวันนี้นี่พี่เฉิมเสริมหล่อนะเสริมหล่อวันนี้
โอ้ยเหี้ย ดูเอ้ย
นี
ตะกี้แต่เจ๊ปะล่ะ
่เสริมหล่อ หล่อเลยนะครับหล่อเลยฮะแบตหมดโอ้แบตหมดนี่ไม่ใช่นะครึ่งทางเงี้ยไอ้เพชรนี่นะครับผู้นำผู้นำเกาหลีเหนือคนใหม่นะครับนี่ผู้นำเกาหลีเหนือคนใหม่ไอ้เพชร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 ผู้นำเกาหลีคนเออคนใหม่ใช่ไหมนะ
ผู้นำเกาหลีเหนือ
โอ้ดูดูดูผู้นำเกาหลีเหนือคนใหม่นะไอ้เพชรตัดตัดทรงผมไม่โอ้เดี๋ยวมึงตัดให้ไหมเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกูตัดให้มึงเอาป่ะ
กูไม่ไว้ใจมึง
เอ้ไม่ไว้ใจได้ไง นี่นะครับฝีนี่ฝีมือพี่เขานะมีปลาตัวใหญ่ตัวเนี้ย นี่นะปลาเราก็เฮ้ยจะกบคุยเยอะ จะกบคุยเยอะ
ฮัลโหล
เอาตัวนั้นดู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 เลย
โอ้เชี่ย
เออ ถ้า ก่อนนี้นี่ไม่เนี่ย
ผมงานช่วยย้ายถันนะยา ไส้กรอกนี่ไม่
ปลานะครับเนี่ยโหสุดยอดเลย
ไม่ต้องย่างให้มันสุกขนาดนั้น
ไม่มันต้องสุกดีมันดิบหมดแล้วเนี่ยไอ้ข้างในอ่ะ จะจะไม่สุกได้ไง
ไม่ต้องให้ย่างให้มัน
นะครับเชฟ
เยี่ยมก่อน
เชฟจอนทำให้นะครับเชฟจอนทำให้ทุกอย่างนะวันนี้ นี่ของกิน ใส่ย่างน้ำเนี่ย ปลาเราย่างตั้งนานแล้วนะ ไม่มีใครกินเลยนะเนี่ย ไอ้เพชรเป็นช่างตัดผมก็ได้เหรอ โอ้นี่ช่างนี่ไอ้เพชรตัดให้นะครับนี่รอเลยเนี่ย ผู้นำเกาหลีเหนือคนใหม่นะครับ ปลาเราสุกแล้วนะครับผมกินได้นะครับเนี่ย
ฟังเหมือนปีละย่าเลย
ปลาใหญ่มากเนี่ยอืม เพชรลองชิมด้วยเพชรบ้าชิมดู อร่อยเนี่ย
ใครตกได้คนนั้นต้องกินก่อนคนแรก
เผาเกลือนู่นนู่นนู่น คนแรกเขาช่างตัดผมอยู่นะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่จอน อ๋อ โอ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะพี่สายพี่จอน จอละ ไม่ได้ไม่ได้ต้องโยนใหม่พี่จอน โอ้ยไงพี่บ้าจะขึ้นแถงไง ไอ้ยศ มามากินปลานี่ เดี๋ยวลองชิมดูนะผมปกติผมไม่ค่อยกินนะปลาเนื้อปลาทุกคน นี่แต่ว่าเนื้อน่ากินมากนี่ โอ้ น่าจะอร่อยอยู่นะ เพื่อนอร่อยไหมเพื่อน เดี๋ยวมาชิมดูนะเนื้อปลานะครับ อืมจริงๆแต่มันต้องอย่างเงี้ยกูชอบกินอย่างเงี้ยแบบ กรอบๆอย่างนี้เลยเนี่ย อืมอร่อยอยู่ ปกติเนี่ยผมไม่ค่อยชอบกินปลาทุกคนแต่ว่าวันนี้ เนื้อปลามันอร่อยนะ หอมหอมอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียต่อ
อืมอร่อย ครับตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะครับผมเนี่ยตอนนี้
ของลาบ
ก็พี่ๆเขาก็อยู่ต่อนะครับเดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับไอ้เพื่อนผมไม่ไหวนะยุทธผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกลับก่อนนะครับผม พี่กีกลับนะพี่กี พี่เกียวเลยมาเลย กลับบ้านนะครับผมเดี๋ยวให้พี่กีเคลียร์นะครับของ
เดี๋ยวจะเก็บเต็นท์ละ
นี่วันนี้ปลาก็พี่จ็อกเกอร์กินหมดแล้วนะ
อะ
ไม่เออไม่เหลือไว้ให้ใครกินเลยนะพี่จ็อกเกอร์
อารมณ์งั้นแหลงอ่ะสวยบ้านสวยที่แม่
โอ้ นี่นะครับ ไอ้เพชรกลับมาได้เพชร กลับมาได้พี่บ้าน นี่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปนะครับ เดี๋ยวกลับก่อนนะครับผมตอนนี้ผมกับอายุธแล้วก็ อายุธกลับก่อนนะครับผมนี่เดี๋ยวให้ไอ้เพชรพวกพี่กี พี่ยาวอยู่ต่อก่อนนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยว กลับแล้วนะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวจะไปซ้อมบอลต่อนะครับผมวันนี้ อายุธไม่ไหวแล้วนะอายุธ ทำเป็นเห้านะครับ มาแล้วก็กินแล้วก็แพ้แดดด้วยนะครับ เป็นคนกลางคืนนะอายุธอ่ะ ปกติก็กลางวันไม่ออกจากห้องนะเนี่ย ตอนนี้ก็ ห้าโมงหกโมงแล้วนะทุกคนเราก็เลยกลับบ้านกันนะครับผมเนี่ย วันนี้เรามา กินเลี้ยง วันหยุดนะครับ วันแรงงาน ในป่ากันนะทุกคน นี่คือทาง เดี๋ยวเราไปซ้อมบอลต่อนะครับทุกคน นี่ตอนนี้ผมก็กลับมาเล่นบอลที่สนามนะทุกคน ผมกลับมาก่อนนะพี่กี อ่าพี่ๆเขาก็ยังอยู่ต่อนะครับ แต่ผมกลับมาเล่นบอลนะทุกคนกลับมาเตะบอลนะทุกคน ผม อยากมาเล่นบอลนะครับ ผมก็เลยกลับมาก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok และ Facebook Fanpage นะทุกคนและถ้าเป็น YouTube นะครับฝากกด subscribe กดลูกกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ